สวัสดีครับ อยู่กับผมอาร์มคอกซิ่ง Channel นะครับ ครับผมก็มีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ถามกันเข้ามาว่า ระบบน้ำของผมใช้แบบไหนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาตอบคำถามนะครับ ก็คือปั๊มที่ผมใช้เป็นปั๊มหอยโข่งแบบเพลาลอยขนาดสองนิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ นี่ครับ เป็นปั๊มหอยโข่งเพลาลอยขนาดสองนิ้วครับ ตอนนี้ผมใช้น้ำในสระอยู่นะครับ ก็คือครับ จะเห็นว่าผมต่อท่อลงไปนะครับ ขุดลงไปนะครับ ลงไปในสระนู้นนะครับ ครับ ลงไปที่สระนะครับ ตอนนี้ใช้น้ำในสระอยู่นะครับ ถ้าน้ำในสระหมดครับ ผมก็มีสำรอง ก็คือเป็นบาดาลครับ บาดาลตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นบาดาล กว้างหกนิ้วนะครับ ผมให้ดูครับ เป็นบาดาลกว้างหกนิ้ว เจาะลึกลงไปยี่สิบเมตรนะครับ ถ้าน้ำในสระหมดผมก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับ เป็นบาดาลนะครับ ครับ ทีนี้ก็เสียงลมอาจจะแรงหน่อยนะครับ เพราะว่าลมแรงมากครับ เครื่องที่ผมใช้พ่วงนะครับ ก็เป็นเครื่องคูโบต้าขนาดแปดแรงนะครับ มูเล่ตัวนี้เป็นมูเล่แปดนิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวนี้สี่นิ้ว พอดีใส่แปดนิ้วแล้วมันเครื่องมันเล็กนะครับ กำลังเครื่องก็เลยไม่ถึงนะครับ ทำให้มันฉุดแรงเครื่องเยอะเกินไปก็เลยใช้เป็นสี่นิ้วนะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่พอจะมีวิธีแก้ไขก็คอมเมนต์เข้ามาใต้วิดีโอได้นะครับ ก็ผมก็จะได้แก้ไขต่อไปนะครับ ครับผม พอออกจากปั๊มนะครับ ออกจากปั๊มก็จะมาเป็นแอร์แวร์นะครับ แอร์แวร์คู่นะครับ ตัวนี้เป็นแอร์แวร์ผมใช้ท่อสี่นิ้วนะครับ ความสูงก็ นะครับความสูงตรงนี้นะครับเมตรห้าสิบ นะครับ แล้วก็ห่างกัน ห้าสิบเซนนะครับ ก็จะใช้เป็นท่อเมน ขนาดสองนิ้วนะครับ ออกมานะครับ เนี่ยครับเป็นท่อเมนขนาดสองนิ้วนะครับ ออกไปทางนู้นนะครับ นู้นนะครับ แล้วก็หัก นะครับ เข้าริมที่เลยนะครับก็คือ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ตรงนี้ผมใช้แอร์แวร์ทั้งหมด อ่าเจ็ดตัวนะครับ ก็คือ ตัวนี้ตัวที่หนึ่งครับก็คือจุดแรกนะครับเป็นแอร์แวร์ที่ออกจากปั๊มมาเลยนะครับ อ่าเป็นแอร์แวร์นะครับเดี๋ยวผมพาเดินไปดูครับ นี่ผมก็จะเดินนะครับเดินท่อ ไปทางนี้นะครับ นะครับ มาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆเป็น ใช้ท่อเมนสองนิ้วนะครับ ก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอแอร์แวร์ สี่สิบห้าองศานะครับ เป็นแอร์แวร์สี่สิบห้าองศานะ อันนี้คือตัวที่สองนะครับ หลักการของแอร์แวร์สี่สิบห้าองศานี้ก็คือ นะครับ น้ำนะครับ น้ำจะวิ่งเข้ามานะครับ วิ่งเข้ามานะครับแล้วก็จะมาขึ้นสี่สิบห้าองศานะครับ แล้วก็ออกสี่สิบห้าองศานะครับ เสร็จแล้วก็ฟืดนะครับ อ่า ขึ้นไปนู่นนะครับ ก็คือจะปิดฝาไว้นะครับตรงนี้ สูงเมตรห้าสิบนะครับ นะครับ สูงเมตรห้าสิบนะครับ พอขึ้นไปปุ๊บอากาศ อากาศออกไม่ได้นะครับมันก็จะดันครับดันให้น้ำเนี่ย ไหลลงมาครับ น้ำไหลลงมาแล้วก็ทิ้งตัวดันไปข้างหน้านะครับ พอน้ำไหลลงมาปุ๊บนะครับมันก็จะทิ้งมันก็จะ ผลักให้น้ำไปข้างหน้าครับ ก็คือปั๊มจะสูบน้ำนะครับ มาที่แอร์แวร์ตัวนี้นะครับแอร์แวร์ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ ส่งน้ำไปที่แอร์แวร์ตัวที่สอง แอร์แวร์ตัวที่สองก็จะส่งไปตัวที่สามก็ไปเรื่อยๆครับทำให้การทำงานของปั๊มน้ำเนี่ยไม่ต้องหนักนะครับ ก็คือว่าสูบมาแล้วก็มาทิ้งตรงนี้นะครับ และแอร์แวร์สี่สิบห้าตัวแรกเนี่ยก็จะ ส่งน้ำไปที่แอร์แวร์สี่สิบห้าตัวสองตัวที่สองก็จะส่งไปตัวที่สามนะครับ ทำให้ปั๊มเนี่ยทำงานก็คือสูบน้ำ ตามที่มาตรฐานของปั๊มนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า กี่ลิตรต่อนาทีนะครับเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึง ก็คือสูบน้ำมาปกติแล้วก็มา ให้แอร์แวร์เนี่ยทำหน้าที่ส่งไปเรื่อยครับ ถ้าไม่มีแอร์แวร์สี่สิบห้าองศาตัวนี้ครับ ปั๊มจะทำหน้าที่ทั้งดูดนะครับ ดูดขึ้นแล้วก็ส่งครับ เพราะว่าระยะทางจากปั๊มเนี่ย ไปถึงปลายสายเลยนะครับ สุดปลายที่เลยเนี่ย อ่า สองร้อย สองร้อย สิบห้าเมตรนะครับ สองร้อยสิบห้าเมตร ส่งน้ำนะครับ ปั๊มหอยโข่งเพลาลอยสองนิ้วนะครับ ตัวเดียว สูบน้ำขึ้นไปสองร้อยสิบห้าเมตรนะครับ ครับก็จะมาเรื่อยๆครับ พอเป็นแอร์แวร์ตัวที่สองนะครับ ก็จะไปเรื่อยๆครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นแอร์แวร์ตัวที่ เป็นแอร์แวร์สี่สิบห้าตัวที่สองครับ เมื่อกี้แอร์แวร์สี่สิบห้าองศาตัวแรก แล้วก็มาตัวที่สองนะครับ ครับ มาตัวที่สองแล้วก็จะไปตัวที่สามนะ ทีนี้ครับปัญหาที่เกิดนะครับ ก็คือว่า ผมใช้ดูนะครับ ก็คือว่านะครับ ปั๊มอยู่ตรงนู้นนะครับ ดันน้ำมา ถึงตรงนี้นะครับ อ่าถึงตรงนี้นะครับ ก็จะมีท่อเมน นะเป็นท่อเมนเขาเรียกว่าท่อเมนสาขานะครับ ลัดลัด ไปถึงลัดไปฝั่งนู้นครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นท่อเมนหลัก สูบน้ำมาแล้วก็มาผ่านท่อเมนสาขา นะครับ ไปนี่นะครับ พอออกจาก ท่อเมนสาขาตัวนี้นะครับ ก็จะไปทางนู้นครับ ครับไปทางนู้นแล้วก็ จะมีท่อเมนสาขาอีกท่อนหนึ่งนะครับ ตอนนี้ใช้ท่อเมนสาขาเนี่ยสามท่อนนะครับ ก็คือตรงปลายที่หนึ่งท่อน ตรงกลางหนึ่งท่อน แล้วก็ ตรงนี้หนึ่งท่อนนะครับ ปัญหาที่เกิดตอนนี้ก็คือว่า น้ำเนี่ย น้ำจากหัวสปริงเกอร์เนี่ยมันแรงไม่พอนะครับ ก็คือเนี่ยครับ ผมใช้เป็นหัวมินินะครับ เป็นหัวแบบมินิสปริงเกอร์นะครับ ตอนนี้นะครับ หัวที่อยู่ต้นๆนะครับ หัวที่อยู่ต้นจากท่อเมนสาขานี้นะครับ แรงครับ หัวที่หนึ่งนะครับ หัว หัวที่หนึ่ง ที่สองที่สามไปนะครับ แรงมากแต่ไปช่วงกลางๆแล้วนะครับ พอไปช่วงถึงช่วงตรงกลางนะครับมัน น้ำมันไม่แรงครับก็คือว่า ตรงนี้ผมใช้ท่อ พี อี ขนาด ยี่สิบ มิลครับท่อดำๆนะครับ ก็เมนสาขาหนึ่งท่อนเนี่ย ครับ ขวางไว้เนี่ยครับ ได้มะละกอทั้งหมดเก้าร่องครับเก้าร่องผมก็ต้องใช้ท่อ พี อี ขนาดยี่สิบมิลเนี่ย เก้าเส้นนะครับ เก้าเส้นทีนี้หัวสปริงเกอร์เนี่ยเส้นหนึ่งอ่ะเจ็ดสิบหัวครับ เจ็ดสิบหัว แล้วเก้าเส้นนะครับ ตกเท่าไหร่ครับ ก็ สามร้อยกว่านะครับ สามร้อยกว่าหัวนะครับ ซึ่งปั๊มน้ำเนี่ยมันสามารถดันสปริงเกอร์ได้เต็มที่ครับไม่เกินหนึ่งร้อยหัว ถ้าจะให้แรงเท่ากันครับแต่เนี้ย ท่อเมนหนึ่งท่อนเนี่ยท่อเมนสาขาหนึ่งท่อนเนี่ย ใช้หัวสปริงเกอร์ สามร้อยกว่าหัว มันเลยทำให้ น้ำเนี่ยมันแรงไม่ทั่วถึงครับ แล้วมะละกอของผมมันก็จะ รับน้ำไม่ทั่วถึงนะครับ ผมก็เลยจะมาแก้ไขนะครับ แก้ไขในที่นี้ก็คือว่าท่อเมนสาขา หนึ่งท่อนนะครับ ต่ออ่าท่อแยกออกมาท่อ P นะครับต่อท่อแยก พี อี ออกมาเนี่ย หนึ่งแถวเนี่ย ผมจะใช้ อ่าเจ็ดต้นต่อท่อเมนสาขาหนึ่งท่อนนะครับ ตอนนี้มีอยู่สามท่อนนะครับผมจะเพิ่มอีกประมาณ สิบสองท่อนนะครับให้ให้ได้ประมาณสิบห้าท่อนนะครับ ก็คือเมนสาขาตัวนี้นะครับ ให้ประมาณสิบห้าท่อน แต่ทีนี้ ถ้าผมไปซื้อท่อ พี วี ซี เนี่ย ครับท่อนหนึ่งก็ ท่อนละท่อนละประมาณท่อนละร้อยนะครับ ท่อนละหนึ่งร้อยผมต้องใช้ ประมาณโอ้โหหลายท่อนมากครับเพราะว่า ท่อนหนึ่งมันยาวสี่เมตรนะครับ จากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นนะครับจากจากตรงเนี้ย ตรงเนี้ยครับไปถึงตรงนู้นนะ ไปถึงตรงนู้น ใช้ท่อ พี วี ซี เนี่ย เจ็ดท่อนนะครับเจ็ดท่อน ทีนี้ถ้าเราใช้ต้องการอีกสิบท่อนมันก็ต้องซื้อท่อ พี วี ซี อีกเจ็ดสิบ เลยนั่นอีกครับเพราะว่าผมใช้ ผมจะทำสิบสามตัวนะครับสิบสองตัวนะครับ ผมก็เลย จะลองใช้ท่อ พี อี ตัวนี้ครับยี่สิบมิล ก็คือใส่วาล์วเอาครับ นะครับ แล้วก็จะดูว่าน้ำเนี่ยมันจะ แรงขึ้นไหมนะมันน้ำมันจะ สม่ำเสมอไหมนะครับถ้าเกิดผมใช้ท่อเมนสาขาหนึ่งท่อนนะครับ หนึ่งท่อนเนี่ย ต่อท่อ พี อี อ่า ออกจากท่อ พี อี มาครับก็คือหัวสปริงเกอร์ แถวละเจ็ดหัวนะครับ แถวละเจ็ดหัวเนี่ย เก้าแถวมันก็จะได้ ประมาณหกสิบสามหัวใช่ไหมครับก็คือจะ ให้น้ำทีละหกสิบสามหัว ผมคิดว่าปริมาณน้ำมันน่าจะโอเคนะครับ ก็เลยว่าจะลองดูครับลองทำดูตอนนี้ซื้อของมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็เหลือแต่ต่อนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูครับตัวนี้เป็น แอร์แวร์ สี่สิบห้าองศาตัวที่สองนะครับ เดี๋ยวผมพาดูครับว่ามันไกลแค่ไหนนะครับ เดินไปเรื่อยครับ มะละกอก็ กำลังเติบโตนะครับ ก็มีบางส่วนที่ตายไปนะครับ ส่วนที่ตายก็คือต้นน้อยนะครับ เพราะมะละกอมัน เพาะไม่ได้เพาะพร้อมกันครับมันก็เลย มีบางชุดที่ต้นใหญ่แล้วก็บางชุดที่ต้นน้อยนะครับ เพาะไม่พร้อมกันแต่เวลาปลูกปลูกพร้อมกันครับมันก็เลยทำให้ มีต้นน้อยปะปนครับตัวนี้ตัวที่สามนะครับ ครับผมพาไปดูครับ ตัวที่สามครับเป็น แอร์แวร์ สี่สิบห้าตัวที่สามนะครับเมื่อกี้ครับ แล้วก็เนี่ยจะเห็นจะเห็นว่า เป็นท่อมีสาขา เส้นที่สองครับ เนี่ยครับเส้นที่สองเมื่อกี้เส้นแรกนะที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นี้ ก็ห่างกันพอสมควรครับ นี่ครับเป็น แอร์แวร์ สี่สิบห้าครับ อ่าตัวที่ ตัวนี้ตัวที่สี่นะครับ ตัวนี้ตัวที่สี่ไปเรื่อยๆครับ ไกลมากครับ จากปั๊มนะครับมาถึงสุด ตรงนี้สุด แอร์แวร์ ตัวที่ หกนะครับ เมื่อกี้ สี่นะครับตัวนี้ตัวที่ห้านะครับ นี่ครับยาวมากครับ ตัวที่ห้า พอมาถึงปลาย สุด ปลายที่ของผมนะครับ ที่ของผมเนี่ยยาว อ่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรนะครับ กว้าง สามสิบเมตรนะครับ นี่ครับเป็น แอร์แวร์ ตัวที่ หกนะครับเป็น แอร์แวร์ สี่สิบห้าตัวที่หก แล้วก็ถ้ารวม แอร์แวร์ สี่นิ้ว ตรงปั๊มก็เป็นตัวก็เป็นเจ็ดตัวนะครับ นี่ครับผมก็จะนะครับพอมานี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูครับ นู่นครับมาก็มาเรื่อยๆครับเป็น แอร์แวร์ มาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับ มาตรงนี้นะครับสุดปลายที่ก็จะ ตัดเข้านะครับเป็นเก้าสิบองศา ก็จะขึ้นเป็น แอร์แวร์ ตัวสุดท้าย พอออกจากตัวนี้ครับ ครับน้ำก็ส่งไปครับ ถึงฝั่งนู้นนะครับ นี่ก็คือท่อเมนสาขาท่อนที่สามนะครับ จากท่อนแรกแล้วก็ท่อนสองแล้วก็ท่อนสามนะครับ มาตรงนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ ออกไปทางนู้นอีกสามสิบ ก็เป็น จากปั๊มมาถึงปลายสายก็ เป็น สองร้อยยี่สิบเมตร นะครับสองร้อยยี่สิบเมตร ถือว่าไกลพอสมควรนะครับกับ ปั๊มขนาดนั้นนะครับ ถ้าไม่ทำแอร์แวร์นะครับ น้ำไม่แรงเลยครับ น้ำขึ้นมาไม่ถึงตรงนี้ด้วยซ้ำนะครับ พอได้ทำแอร์แวร์แล้วน้ำขึ้นมาเต็มท่อครับ แต่ตอนนี้ปัญหาก็คือว่า หัวสปริงเกอร์จำนวนหัวสปริงเกอร์เนี่ยมันเยอะไป ต่อต่อท่อเมนสาขาหนึ่งท่อนนะครับ ผมก็จะตัด ให้มันเหลือ ท่อเมนสาขาหนึ่งตัวเนี่ย ให้ได้หัวสปริงเกอร์ต่อแถวนะครับ ต่อแถวก็คือนี่ครับ อ่าแถวที่หนึ่ง แถวที่สอง นะครับแถวที่สาม นะครับเดี๋ยวให้ดูครับ อ่าแถวที่สี่แถวที่ห้าแถวที่หกแถวที่เจ็ดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูครับ เมนสาขาหนึ่งท่อนนะครับ จะแยกท่อ พี อี เนี่ย หนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งท่อนนะครับ สองท่อนนะครับ นะครับ สามท่อนครับ สี่ท่อน ห้าท่อนนะครับ หกนะครับ เจ็ดนะครับ แปดนะครับ แล้วก็ สุดท้ายเก้าครับ เมนสาขาหนึ่งท่อนเนี่ยแยกออกมาเก้าแถว ทีนี้ผมจะทำนะครับแถวละ เจ็ดต้นครับ พอถึงเจ็ดต้นปุ๊บ ผมก็จะตัดแล้วก็พับปลายสายครับก็คือให้ น้ำเนี่ยไหลแค่แถวละเจ็ดต้นครับ แถวละเจ็ดต้น อ่า แล้วก็ ไหลแถวละเจ็ดต้นครับ นะครับ เขียวๆนะครับ ก็คือ ไหนนะครับนี่ครับหนึ่งนะครับ สองครับ สามครับ สี่ไปนู่นครับห้าไปนู่นครับ ก็คือแถวละเจ็ดต้นนะครับ เก้าแถวมันก็จะได้ อ่าหกสิบสามหัวนะครับ หกสิบสามหัว แล้วเราอ่าเราก็จะให้น้ำทีละหกสิบสามหัวมันก็จะทำให้น้ำเนี่ยแรงขึ้น ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบ วิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมจะไป ต่อระบบน้ำครับทำคนเดียวครับ ไม่มีลูกมือครับตอนนี้ เดี๋ยวต่อเสร็จแล้วผมจะทำให้ดู ในวิดีโอหน้านะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ